โหดูมึงดูโค้งเกือบตกเลยน่ะ รถแถวข้างๆยาวมาก นี่เราก็เข้ามาข้างในแล้ว กำลังเดินไปที่เครื่องเล่นนะ โอ้โห
1619
นี่นะฮะ ทรอนนะ พร้อมออกตัวแล้ว โอ้โหไปอย่างนี้เลยนะครับผม ไปก่อนแล้วครับผม ไปก่อน
来两位。
มาคนเดียวครับผม ผู้เข้าแข่งขันหมายเลข20ไปแล้วไปแล้วไปแล้วมโนสิทธิ์ไปแล้ว จบแล้วจบแล้ว ก็คือว่ามันเร็วมาก
สนุกมาก
มันเร็วตอนแรกที่ออกตัวมันปุ๊บไปเลยแล้วมันก็เหมือนกับนึกภาพซุปเปอร์คาร์ที่มันออกตัวไปอะไม่แย่เท่ารถไฟเหาะแต่อันนี้โอเคอันนี้โอเค
แต่เมื่อกี้เราจะได้นั่ง row แรกนะแต่พี่วิทย์ป๊อตไงก็เลยนั่ง row สอง
ไม่เอาไม่เอาไม่ชอบไม่ชอบโลแรก น่ากลัว
ฝืนบอกว่าเออพี่อันแรกเถอะ
ไม่เอาไม่เอา
แรกไง
อยากได้อันท้ายด้วยอันท้ายสบาย